สวัสดีครับทุกคนชาว Roblox ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Guardians นะครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิธีการลงด่านของ ชาโด้ เนาะที่เป็น raid ใหม่เนาะนี่เราสามารถเข้าได้ตรงนี้นะดังด้านซ้ายนะที่มันเขียนว่า World Link นะนี่สีส้มๆตรงนี้นะที่เป็นไอคอนขึ้นมาใหม่ตรงนี้นะ กดเข้าไปเลยนี่จะเป็นด่านนี้นะครับผมอันที่สองนะ Double Dungeon สองตรงนี้นะครับผม เห็นปะนี่ จริงๆเขาบอกว่าต้องเวลร้อยบวกเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องเวลร้อยก่อนไหมถึงจะลงได้แต่ว่าเห็นในคอมเมนต์แล้วเขาบอกว่าไม่ต้องถึงเวลร้อยก็สามารถลงได้ หรือว่าจริงๆแล้วไอ้ที่เวลร้อยนี่คือควรเวลร้อยก่อนค่อยมาลงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแบบว่าตัวพร้อมแล้วอะไรพร้อมแล้วอย่างนี้เปล่าแต่ว่าบางคนก็มีตัวละครพร้อมตั้งแต่ก่อนถึงเวลร้อยแล้วก็สามารถมาลงได้มั้งลองดูนะเพราะว่าตัวพี่มันเกินเวลร้อยแล้วไง อ่ะของที่ drop ก็จะมีของ อีโว ต่างๆเนาะเป็นลูกแก้ว ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเนาะต่างๆนานานี่มีคริสตัลอันนี้ออกยากหน่อยน่าจะเป็นของสำคัญเนาะอันนี้ออกง่ายอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ยี่สิบ อ๋อแล้วก็มีดาบเนาะอันนี้ก็คือของคราฟชาโดเนาะ นี่ประมาณนี้ งั้นเรามาลองลงกันดีกว่าเนาะดูเป็นแนวทางได้นะตัวละครก็ จะเป็นเซตที่ค่อนข้างแบบ late late game หน่อยเนาะเพราะเราเล่นกันมานานแล้วเนาะ บางคนเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ก็ค่อยๆปั้นตัวแล้วกันเนาะ โอเคแล้วเข้ามาแล้วก็เล่นหลังๆหน่อยแล้วกันเพื่อความปลอดภัยเนาะไม่ต้องหลังมากหรอกเพราะว่าเราต้องการฟาร์มเงินเฉยๆไงทีมก็บางคนบอกว่าโอ๊ยพี่ผมไม่มีขนาดนี้หรอกค่อยๆฟาร์มนะถ้าเกิดใจร้อนเราก็ไปซื้อเอาเลยแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช่คนใจร้อนเราก็ค่อยๆฟาร์มค่อยๆสุ่ม buff เอาเนาะยังไงมันสามารถหาได้อยู่แล้วทุกตัวในเนี้ย มันไม่ใช่แบบว่าอีเวนต์หายไปแล้วไม่สามารถหาได้ไม่ใช่นะทุกตัวสามารถฟาร์มได้หาซื้อได้ถ้าใจร้อนนะถ้าใจไม่ร้อนก็ค่อยๆฟาร์มเอาค่อยๆไล่ step ไปเนาะเพราะว่ามันเป็นอีเวนต์ใหม่มันต้องใช้ตัวหน่อยเนาะจริงๆไม่ต้องขนาดนี้หรอกแค่น้องข้าวบิวอะไรเงี้ยตัวเก่าๆที่มันสามารถระเบิดได้ก็เอามาเล่นก่อนก็ได้เนาะไปเริ่มกันดีกว่าบ่นมามากละ โอเค เราจะเล่น super fast wave เหมือนเดิมเนาะเพราะว่ามันจะได้จบเร็ว wave มันจะได้เพิ่มไวๆเนาะ ไปเริ่มกันอ่ะเล่นเลยจริงๆไม่ต้องวางตัวก็ได้นะเพราะว่าบอสตอนออกมา wave สิบอ่ะมันจะระเบิดตัวเราไงแต่ว่าจะฟาร์มเงินไว้สักนิดนึงแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์ให้ดูว่าบอสมา skill ยังไงเนาะโอเคขอฟาร์มเงินก่อนนิดเดียวพอวอมไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยพอเพราะว่า wave สิบมันจะระเบิดเรานะเป็นข้อควรระวังอย่าเพิ่งอัพตันหมดนะอ่ะประมาณนี้ก็ได้อ่ะเอาไว้สักขั้นนี้อ่ะระเบิดละ อ่ะตัวเงินเราหายอันนี้ถือว่าพลาดเนาะจริงๆ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอัพเยอะเพราะไม่งั้นเราจะเสียเงินฟรี ปล่อยมันฟาร์มเงินไปก่อนก็ได้สัก wave สิบห้าค่อยกดบาทหลวงเนาะค่อยวางบาทหลวงแล้วกด skill ย้อนกลับไป เพราะว่ามันค่อนข้างไกลอยู่ ปล่อยฟาร์มเงินไปก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันระเบิดอีกมันจะมี skill ใหญ่อีกนะแต่ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ช่วงไหนจำได้ว่าเปิดเอฟเฟกต์แล้วนะแต่มันไม่เห็นนะ อ่ะปล่อยมันวิ่งไป wave สิบห้าค่อยฟาร์มเงินก็ได้เพราะว่ามันมีประมาณห้าสิบ wave อะมันฟาร์มเงินทันอยู่แล้วอ่ะโอเควางบาทหลวงแล้วก็กด skill เลย อ่ะยังกดไม่ได้เนาะอ่ะตอนนี้กดได้ละ แล้วก็วางตัวเงินฟาร์มเงินไปเลย เดี๋ยวก็จัดการให้เราเองบาทหลวง มันน่าจะย้อนทันนะ เพราะว่าเท่าที่ลองมามันย้อนทัน เพราะว่าพี่ไป test มาละ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะย้อนให้ละ โอเค ย้อนให้ละ คำนวณมาเรียบร้อย พอดี เป๊ะ อ่ะ แล้วเราก็วางโรบิน ก็อัปเกรดโรบินให้ตันเลย แล้วก็ปล่อยพวกมันเดินไปอย่างช้าๆนั่นแหละ เดี๋ยวยังไงบาทหลวงก็ตีย้อนให้อยู่แล้ว อันนี้เป็นแค่แนวทางเฉยๆนะ แต่ถ้าเกิดมีตัวละครตามนี้ก็ใช้ตามได้เลย นี่ เดี๋ยวบาทหลวงตีย้อนให้ มันตีติดโล่อยู่แล้วไงพวกเนี้ย อ่ะ ประมาณนี้ ตีไปเลย มันไม่ระเบิดแล้ว มันระเบิดแค่ทีเดียวเนาะ เลือดมันไม่เยอะหรอก เพราะว่าเราลงคนเดียว ถ้าลงหลายคนก็คูณตามจำนวนเข้าไป ลงหกคนก็คูณหกเข้าไปเนาะ จากหนึ่งร้อยยี่สิบล้านก็เป็นเท่าไหร่ก็ว่ากันอีกที อ่ะ ก็เลือกระยะตีเอาแล้วกัน อ่ะ จากนี้ก็ไม่มีอะไรละ วางตัว damage ได้เลย จัดเต็ม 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 เหมือนว่า skill จะใช้ไม่ได้ผลนะ อย่างเช่นเรามีตัวละครของโทรุใช่ไหม เรากด skill เหมือนมันจะไม่ลดนะ เนี่ย เหมือนจะลด skill ไม่ได้นะ ไม่ลดลงครึ่งนึงนะ ไม่แน่ใจว่า dev เขาตั้งใจทำมาแบบนี้หรือเปล่า ไม่ให้ใช้ skill ของโทรุเนาะ แต่ว่าเรื่อง damage ก็โอเคอยู่ เรามาตั้งหน้าบ้านเลยก็ได้นะจริงๆแล้วอะ เอา damage มาอัดหน้าบ้านเลยก็ได้ จะได้จบไวๆเนาะ อัดหน้าบ้านไปเลย อ่า นี่ประมาณนี้ ถึงไหม ตัวไหนไม่ถึงก็ย้ายก็ไปให้มันถึงหน้าบ้าน อ่ะ ตัวนี้ไม่ถึง ย้ายไปเลย นี่หลักการเล่นแค่ช่วงแรกเฉยๆที่สำคัญเนาะ เพราะว่าไม่งั้นตัวเราหายหมดช่วงแรก นี่ทีนี้ก็ปลอดภัยหายห่วง อ่ะ ย้าย ไกลเกิน อ่ะ ทำ damage ให้มันถึงหน้าบ้านไปเลย ไอ้ตัวนี้ไม่ถึงอีก ย้าย ย้าย อ่ะ เห็นปะ ประมาณนี้ มันจะจบเร็วเพราะว่าเรากด super fast wave ไง อ่า เห็นปะ ให้มันมากระจุกกันอยู่หน้าบ้านนี่แหละ รุมตีเลย แป๊บเดียวจบ อ่า เห็นไหม ง่ายๆ ง่ายๆ อันนี้พอมันมีตัวไงมันก็เลยบอกง่ายเนาะ แต่เริ่มเล่นใหม่มันก็ค่อยๆฟาร์มไปแล้วกันเนาะ คลิปกากไปเทพก็เรียบร้อยแล้วเนาะ อย่างที่เห็นไปก็ ถ้าใครสนใจเวอร์ชั่นใหม่ก็พิมพ์ไว้แล้วกัน เดี๋ยวไปทำให้ ส่วนคลิปนี้ก็เรียบร้อยผ่านสบายๆ ไม่น่ามีอะไรยากเนาะ แต่ว่าไปดูของ อีโว อีกรอบไหมล่ะ เผื่อบางคนยังไม่เคยเห็นว่ามันต้องใช้อะไรบ้างเนาะ ไป อ่ะ เราเข้ามาแล้วก็ไปดูของ อีโว กันอีกรอบเนาะ เผื่อบางคนยังไม่รู้หรือว่ายังไม่มี Shadow เนาะ ก็นี่ Shadow มันใช้ของค่อนข้างเยอะอยู่นะ นี่นะ นี่ร่าง final เนาะ ก็นี่คริสตัลนี่ลูกแก้วต่างๆนานานี่อย่างละสิบลูก สิบเอ็ดลูกนี่เนาะ นี่ของสำคัญนี่คือดาบอันนี้ค่อนข้างที่จะ drop ยากเหมือนกันเนาะ แล้วก็ไอชิ้นนี้ด้วย อันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ออกยากเหมือนกัน นี่ใช้ประมาณนี้ ส่วนตัวละคร Shadow หายังไงก็ยังหาได้เหมือนเดิมเนาะ เวลาการหาก็กดมาที่ raid เนาะ เวลสิบห้าขึ้นไปถึงจะลงได้เนาะ นี่อยู่ที่ raid นี่เขาบอกอยู่เวลสิบห้าบวกถึงจะลงได้เนาะ กดเข้ามาเลย อันแรกเลย อยู่อันแรกเนาะ อยู่ act หนึ่ง มีอัน act เดียว ด่านนี้เล่นง่าย แต่ของได้ของน้อยหน่อย นี่ โอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ drop ดี drop ง่าย ไปเล่นแป๊บๆก็ได้แล้ว แล้วก็มีประตูอลูคาดด้วย อันนี้คือประตูอลูคาดเนาะ ประตูลูคาดก็ยังไม่เคยลงเหมือนกันเนาะแต่ว่ามีอยู่เหมือนกันนี่มันสะสมได้ร้อยบานเนาะก็จะมีตัวรับอลูคาดอยู่ในนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะไปลงหาแค่ชาโดกันแหละ เพราะชาโดมัน กำลังเทพเนาะตอนนี้มันอีโวได้แล้วเนาะก็นี่สามารถเข้าไปหากันได้เนาะแล้วก็ ขาดเหลืออะไรก็สามารถคอมเมนต์ไปได้นะเดี๋ยวยังไงด่านของซงจินอูก็รออีกแป๊บนึงแล้วกันเพราะกำลังหาทีมที่มันค่อนข้างลงแบบง่ายๆอยู่เพราะว่าทีมนี้รู้สึกว่า มันค่อนข้างจะโหดเกินไปอ่ะเพราะว่าบอสออกมาเดินเหยียบหายหมดเลยเดินเหยียบหายหมดเลยเนาะไม่เหมือนด่านชาโดที่เวฟแรกมาก็ฟาร์มเงินไปก่อนแล้วก็รอมันลบค่อยวางตัวใหม่อะไรเงี้ยเนาะ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าก็อย่าลืม กดไลค์ให้กันด้วยล่ะแล้วก็เพจก็กำลังรับฟาร์มรับ เล่นต่างๆอยู่นะอย่างเช่นลงหอฟาร์มเห็ดอะไรเงี้ยฟาร์มแคปซูลอะไรเงี้ยก็สามารถ มาสอบถามกันได้เนาะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะตอบช้าหน่อยเนาะเพราะว่า เกมมันเพิ่งอัปเดตเนาะแล้วเราเพิ่งแบบอะไรอะเพิ่งปลดมาเนาะก็กำลังทำของเตรียมของอยู่เนาะนี่เตรียมของต่างๆอยู่นี่ที่คราฟพวก ของโจโจ้เงี้ยก็เตรียมไว้ละ กำลังเตรียมไว้อยู่นี่เพิ่งไล่ฟาร์มมาเนาะ โอเคครับผมประมาณนี้แหละ เล่นไม่ยากดูเป็นแนวทางได้เนาะ ไปละเจอกันใหม่ครับผมคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย